ครับก็
จากเจ้าของร้านตัวแทนนะครับตัวแทน
สำหรับข้างในเขาก็จะมี การแจกรางวัลนะกับเด็กๆเนาะ
ร้านสุภาพมาก
สำหรับวันนี้เป็นวันเด็กนะครับ
ตั้งอยู่ถนนแดงสวงครับ
สถานที่จัดก็คือ สนามกีฬา
ตรงข้ามกับร้านสาภา
ของอำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับ
ผู้โชคดี รับ
อูไป
ทุนทุนการศึกษาครับ
กัน นะ แล้วเราจะเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างเนาะเขาแจกอะไรบ้าง
อูไปอูมาบอกโอนร้านสาภาพจักอย่าง
เลข ที่ออกเก้าศูนย์ครับ
อ่าเก้าศูนย์เก้าศูนย์ยกมือครับ
โอ้คนเยอะนะ
เก้าศูนย์ยกมือมาแล้ว
มาแล้วโอ้โห จากผู้ใหญ่ใจดีร้านสุภาพมากทุนการศึกษากี่ทุนครับ
เอาให้ห้าทุนนะผมให้ห้าทุน
ห้าทุนเลยเหรอครับ โอ้ สุดยอดครับเนี่ยผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เรียกว่า เนี่ยคนที่มากล้าขึ้นมาย้อนเพิ่นมีมีใจบุญใจกุศลเนี่ย ธุรกิจถือปีเจริญรุ่งเรือง
ต่อไปนะครับสอง
ก็ มาจับฉลากกันครับผม อ่า เนี่ยครับ
ผู้โชคดีรับทุนการศึกษาห้าร้อยบาทท่านหนึ่ง เลขที่ออกสามสิบสามครับ
ห้าสามสาม สามสาม
สามสาม
สามสามครับสามสาม สามสิบสาม สามสิบสามครับพี่
มาแล้ว
มาแล้วนะครับ
ผู้ช่วยจอย ผู้ช่วยมือหนึ่งบ้านป่าแดง
รถจักรยาน ครับครับขอขอบคุณมากจากที่อย่างสูงนะครับครับตัวเลขตามที่คุณมนูนคุณซูมี่บอก
อ้าวเลขสามร้อยหนึ่งถึงสามร้อยสามสิบครับของเรานะครับ อ่าสามร้อยสามสิบเอ็ดถึงสามร้อยหกสิบเตรียมตัวเลยครับ
มาครับลูกมาเลยมีโพยในมือนะครับได้ทุกท่านทุกคนนะครับ
สามร้อยหนึ่งถึงสามร้อยสามสิบ แล้วก็สามร้อยสามสิบเอ็ดถึงสามร้อยหกสิบครับ
เลยครับเอากระเป๋าวางเลยเลยครับ เอาหน้าแก้วน้ำวางไว้ครับ เดี๋ยวน้ำจะปลิวใส่แขนขาครับ ไปรอเลยรอคิวเลยรอคิวรอเลย ของหลอดของหลอด เดี๋ยวไอ้
สำหรับที่นี่ก็คือสนามกีฬาของ อำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับ ตอนนี้ก็เด็กๆเต็มที่วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติครับ อันนี้ก็จะเป็นการฝึกทักษะของน้องๆนะครับ สำหรับสถานที่จัดงาน วันเด็กแห่งชาตินะครับ ก็อยู่ที่สนามกีฬาที่ท่านเห็นภาพที่ท่านเห็นก็คือสนามกีฬาอำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับ วันนี้ก็เขาก็จัดงานเนื่องในโอกาสวันเด็กนะครับวันเด็กแห่งชาตินะครับวันที่สิบเอ็ด มกราคม วันเสาร์ที่สิบเอ็ดมกราคมนะครับ ก็จะมีน้องๆนะครับมาเที่ยววันนี้ก็เป็นวัน ที่น้องๆเขามีความสุขนะครับก็มาเที่ยวกันนะครับเนื่องในโอกาสวันเด็กเนาะ วันเด็กแห่งชาตินะครับที่อำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับที่สนามเทศบาลวันนี้ท่านสทก็มาด้วยนะโอสจนะครับสวัสดีครับประสงค์เทพละออนะครับเบอร์หนึ่งนะครับ ก็เยอะนะฮะน้องๆเขามาเที่ยวนะวันนี้นะก็สร้างความสนุกสนานให้กับน้องๆนะครับที่ สนามเทศบาลอำเภอสอง สำหรับสทหนง เบอร์หนึ่งนะครับก็เป็นเพื่อนกันนะครับ เป็นคนที่รู้จักกันเนาะก็ขอฝากด้วยนะครับเบอร์หนึ่งนะครับ ท่านสทหนงนะครับ เยอะนะครับวันนี้น้องๆก็ บาง คนก็กลับบางคนก็เริ่มทยอยมากันนะครับมาเที่ยวเนาะ นะครับ ข้างในก็จะมีการเอ่อขายสินค้านะครับ ให้กับน้องๆเขานะครับ ร้านค้าขายสินค้าเนาะร้านค้าแล้วก็จะมีร้านอาหารนะครับเอ่ออาหารการกินเนี่ยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกนะครับ อาหารทุกอย่างนะครับขายเนาะ เอ่ออาหารไม้เสียบแล้วอาหารไม้เสียบน้องๆก็ชอบนะเห็นไหมฮะ <laughs> อ่านะฮะก็ ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับเอ่อขอให้ทุกท่าน คนอำเภอสองนะครับละแวกใกล้เคียงขอให้น้องๆมีความสุขนะครับ วันนี้เนื่องในโอกาสวันเด็กนะครับ แห่งชาตินะครับ อ่า ก็ทางผู้ปกครองก็พาน้องๆเขามานะครับ มาเที่ยวนะฮะมาเที่ยวกัน อ้าวท่านก็มากับเขาเลย <laughs> อ่าเนี่ยนะฮะ พาลูกลูกๆหลานๆเข้ามาเที่ยวเนาะ นะครับ ก็วันนี้ก็มีน้องๆเข้ามานะครับโอ้ยน่ารักมากครับ เด็กแพร่นะครับ <laughs> อ่าต้องนะครับกำลังจะซื้อกำลังจะซื้อลูกชิ้นกันอยู่นะครับ ลูกชิ้น ปลาหมึกนะครับ แล้วก็จะมีน้ำอัดลมเนาะนะครับ ของที่เด็กๆชอบในวันนี้นะฮะ เราก็จะมากันนะครับ อ่าน้องๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นเอ่อ วันเด็กแห่งชาตินะครับ นี่ เห็นไหมฮะ <laughs> อันนี้คือตัวตลกนะครับเดี๋ยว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  ครับก็
นี่ครับมา
นี่ก็คือผู้สมัคร
สองสี่สาม
หมายเลขหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ
ขอผู้ว่าผมไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวยูทุกวัน
อดีตสทประสงค์เทพละออนะครับ
นะครับ อ่า
สทโหน่งหมายเลขหนึ่งนะครับ
โชคดีนะครับ
ก็เป็นคน
ครับ
ต่อไป
บ้านเทพสุนทรเดชนะครับ
เลขที่ออกสามร้อย
ก็อยู่ข้างๆบ้านผมนี่แหละฮะ
เอาหมูเด้งเหรอ
<laughs> ก็ขอฝากด้วยนะครับขอฝาก
เอาหมูเด้งหมูเด้งตัว
หมูเด้งยังอยู่หมูเด้ง
ท่านด้วยนะ
สามร้อยสี่สิบครับ
มาครับ
เนี่ยข้างในก็ตอนนี้ก็จะมี
สามสี่ศูนย์หนึ่ง
การจับฉลากกันอยู่นะฮะ
ทีนี้ผมแต่ก่อน
สามสี่ศูนย์สอง สามสี่ศูนย์สาม สู้
โซ่ ขอพวกไปที่สามหัวแล้วไหม
หมูเด้ง สองร้อยหกสิบสอง สองหกสอง หนึ่ง
คือคืออะไรลูก ใช่รางวัลไหมครับ อ่าถือถ้วยและได้รางวัลมาเลยครับ เอาบนเวทีเลย นะครับ